안녕하세요 你好 こんにちは ฮัลโหล สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับน้องหญิงอีกเช่นเคยนะจ้ามื้อนี้น้องหญิงสิพาหมู่เจ้ามากิน อันเมี่ยงปลาเผาน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า เรียกน้ำย่อยจ้ะ มากินนำกันพี่น้อง อย่าว่าข่อยเด้อ อยากก็มากินนำกันเด้อจ้ะ ห่อผักก่อน วุ้นเส้นจ้ะ สวัสดีทั่วโลกก่อนพี่น้อง สวัสดี อย่าว่าข่อย ข่อยสวัสดีทั่วโลก เพราะว่าอันวิดีโอ YouTube ดังไปทั่วโลก คนต่างชาติก็เบิ่งข่อยอยู่ใน YouTube มา นี่จิ้มซีฟู้ด อุ้ย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง พุ้นนะ คำอ่ะ แซ่บจ้ะ เผ็ดอยู่ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บละ มากินนำข่อยเด้อ น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ ผักอย่างหลายเลยค่ะ ผัก ผัก เนื้อปลา ปลานิลจ้ะ น้ำจิ้ม ห่อเข้าไปหลายๆ เฮ็ดเองจ้ะ มื้อนี้ คิดอยาก ลองเฮ็ดกินคือข่อยเด้อ เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง ผักคำใหญ่ๆ เนาะ ปลาหมู เนื้อปลาขาวขาว หวานพร้อม คุณผู้ชม ขาว ฝากช่องแหน่เด้อพี่น้อง ฝากช่องแหน่ การติดตามช่องแม่เดือนกินแซ่บให้แหน่เด้อ ใส่เส้น ใส่น้ำจิ้มจ้ะ แซ่บ จักจวดก่อน จักคำ ผู้ใดมักข้อยก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปก่อนเด้อจ้า